สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมาแนะนำกล้องวงจรปิดจาก Dahua รุ่น IPC-EW ห้าห้าสี่หนึ่ง AS ซึ่งเป็นกล้อง Fisheye Network Camera ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมกับความสามารถแน่น ๆ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการมุมมองรอบตัวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เช่น ร้านค้า โรงแรม สนามบิน หรือพื้นที่โล่ง ๆ ที่อยากเห็นครบในตัวเดียว เริ่มจากคุณภาพของภาพ กล้องรุ่นนี้ใช้เซ็นเซอร์ขนาดเศษหนึ่งส่วน สองจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสองคูณสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ พิกเซล หรือก็คือ ห้า เมกะพิกเซล ให้ภาพคมชัดมาก แล้วยังให้frame rate สูงสุดที่ สามสิบ fps สามารถมองได้กว้างถึง ร้อยแปดสิบ องศา ทั้งแนวนอน แนวตั้ง และแนวทะแยง คือวางกลางเพดานเห็นรอบห้องได้เลยค่ะ กลางคืนก็ชัดด้วยอินฟราเรดที่ส่องได้ไกลถึง สิบ เมตร พร้อมกับระบบลดแสงย้อนและปรับแสงอัตโนมัติ เช่น WDR BLC HLC ความฉลาดของกล้อง จุดเด่นเลยคือความสามารถด้าน AI ค่ะ รองรับการตรวจจับการบุกรุก intrusion การเดินผ่านเส้น Tripwire นับจำนวนคนในพื้นที่ได้แบบ Real Time และมีระบบ Heat Map แสดงว่าบริเวณไหนคนเดินผ่านบ่อยที่สุด รายงานข้อมูลคนเข้าออกเป็นรายวัน รายเดือน รายปี เหมาะสำหรับร้านค้าหรือพื้นที่ที่อยากวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า ระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะ กล้องยังมีฟังก์ชันตรวจจับความผิดปกติต่างๆ เช่น การเคลื่อนไหว กล้องโดนบัง เสียงผิดปกติ ก๊าซ SD เต็ม หายหรือเสีย ปัญหาการเชื่อมต่อเครือข่าย IP ซ้ำ หรือแรงดันไฟฟ้าผิดปกติ ทั้งหมดนี้สามารถตั้งค่าให้กล้องแจ้งเตือนไปยังมือถือได้ทันทีค่ะ เสียงและการเชื่อมต่อ มาพร้อมไมโครโฟนในตัว และมีพอร์ตเสียงเข้าออก สัญญาณเตือนเข้าออกได้ รองรับการดูภาพผ่านแอป ดี เอ็ม เอส เอส ได้ทั้ง iOS และ Android ติดตั้งง่ายด้วยการจ่ายไฟแบบ PoE หรือ สิบสอง วี ดี ซี ก็ได้ค่ะ อุปกรณ์เสริม ถ้าจะติดตั้งกับผนัง เพดานหรือเสา ก็มีขาจับเสริมให้เลือกใช้เช่น ขาผนัง พี เอฟ บี สองศูนย์สาม ดับเบิลยู ขาเพดาน พี เอฟ บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู ขาเสา พี เอฟ เอ หนึ่งห้าสอง อี สรุปเลยนะคะ กล้องรุ่นนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการเห็นพื้นที่แบบ สามร้อยหกสิบ องศาในกล้องตัวเดียว พร้อมระบบ AI ที่ฉลาด ตรวจจับและวิเคราะห์พฤติกรรมต่างๆ ได้อย่างแม่นยำค่ะ ถ้าสนใจกล้องรุ่นนี้ หรืออยากสอบถามชุดโปรโมชั่น สามารถติดต่อสอบถามได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี at sign cctvBangkok com ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ